ไปแล้วใครจะไปก่อนก็รู้เอาแต่ละโซนมาแล้วเอาโซนสีดำนี่ผมก็รู้ว่าเป็นสีอย่างเนอะแดงนี่พอจะหูอยู่แดงกับดำโซนกันเข้ามาแดงกับดำสีฟ้าไล่มาที่ติดดำสีฟ้าจะแซงดำได้หรือไม่สีม่วงอยู่ทางท้ายเอาละครับอ่าสีแดงมาเป็นอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันมาสิ้นสุดลงบะมีการชนะเอาละครับ เอาสีฟ้าจะไปละสีฟ้าตามติดแดงไปติดติดเอาละดำเห็นละดำไปติดแดงดำไปติดแดงม่วงไปติดฟ้าแล้วใครจะติดเข้าสี เอาเส้นชัยกับยังหมูหัวเนอะเอาละครับ
ขณะนี้สีแดงกำลังนำนะติดตามด้วยสีชมพู
สีแดงก็นำไปก่อนแดงนำไปก่อน แดงนำไปเรื่อยๆดำติดแดงไปเอาละครับดำตัวพ้นมาเห็นแล้วดำตัวพ้นมาหัวสีสี่ยังเป็นดำเห็นแล้วนะครับนะดำมาไล่แดงมาที่ติดดำจะแซงได้หรือไม่บีเข้ามาบีเข้ามาบีแดงเข้ามาแดงไล่ฟ้าไล่ฟ้ายังไม่ได้ใส่กระสอบเตี้ยดำไล่แดงลำแดงแดงหนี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 เข้ามาหนีมาใกล้จะถึงเส้นชัยข้ามสามเมตรข้ามสามเมตรแดงไล่มาติดติดแดงไล่มาติด
ติดตามสีม่วง และก็สีฟ้า แดง
เอาละครับแดงเข้าเส้นชัยดำเข้าที่สอง สีม่วงเข้าที่สามยังมาเตี้ยไปแล้วไปเส้นชัยมีแต่มันตกไปนะครับแดงกับแดงแดงกับดำไล่กันไปเอาละครับสีฟ้าไล่ไป
เอาละสีชมพูแซงมาแล้ว
สีฟ้าไล่ไปเลย
สีชมพูแซง
เอาละแดงแดงกับดำครับอาสีชมพูเข้าที่หนึ่งแดงที่สองเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีและสีฟ้าเป็นอันดับที่สามจบปริยาย